เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
พี่มาต่อพี่มาต่อท้าย
เต็มแล้วเด้อ
พระนิมนต์ก่อนค่ะ
นี่มา มามามา มันเป็นน้ำขากอง
ก็เป็นอันนี้จ้ะ
มาเข้ามา ไหนที่ทางนี้
มันกล้องป้านี่
ต้องจับผิดเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องงับขามันเข้า
ไอ้มีน้อย ไม่น้อยจ๋าคิดถึงจังเลย เอากล้องออกเอากล้องออก
อุ้ยแอดมินมาแล้ว คิดถึงจังเลย เอาขนมที่ไหนมา มีเอามาค่ะ
นมร้านใคร
อ๋อนี่เหรอไม่มีคน
ขนมร้าน แล้วค่อยใช้บ้านหรือเปล่า
น้อย
เนี่ยนี่ไอ้
เรากดน้ำก่อน
ไปมันเอิร์ธของเจ้าไปบอก
เจ็ด
ย้อนแสง
อ่ะพร้อมหรือยังจะจะจะได้ ให้พร พระสงฆ์จะได้ ให้พรเป็นภาษาบาลี นะพวกเรา ยูทูบเบอร์แล้วก็ ญาติโยมทุกคน ตั้งใจกรวดน้ำ เราทำบุญได้ตลอด ทำบุญได้ตลอด โชคดีตลอดปลอดภัยตลอดเราทำบุญไว้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้นะ เออแต่ไม่ได้เตรียมน้ำมาก็เอาน้ำใจนั่นแหละเอาน้ำอุทิศไปก็ได้เหมือนกัน ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย มิวา ชันโตสาภาโร โก มินาสตุมาเต วันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสเนจัง ปัจจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง อาลัง อายุวัฏโกนอนวัฏโกนสิริวัฏโกนยสวัฏโก อลวัฏโก อนวัฏโก กวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรกภยาเว ราโสกาสันตุจุปัฏฐวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเต ยสาชยเสติทนังระ ปังโสทิปะกายังสุขังภารังสิริอายุจะวันโน จะโภกังวุติจยัสสวาสตวาสาจะอายุจะเชวเสติภวันตุเตภวตุสะปะมังการังราขันตุสาปะเทวตาสะปะบุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ น่าอยู่ไหนรถ
ท้ายรถบ่
นี่นะคะ ก็ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาจ้าลูก อ๋อไปเอาขนมที่ร้าน
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
จ้าจ้า
มีถุงบ่คะ
ที่ตื่นมาพร้อมนะครับ
ไม่ รู้ไหมรู้เขามาเขาเขาเดินหาใครก่อน
ใจกันนะครับ
เขามาหาพี่ เขามาทำอย่างนี้แหละ อุ้ยดีใจมากเลยน้ำตาไหลเลยเนี่ย
เรามีนัดกันอีกทีนะครับประมาณเก้าโมง
โอ้ยดูดูไปกับแม่ก่อนลูก
แล้วก็
ไปกับแม่ก่อนไหมปะ
เชิญทุกคนนะครับเชิญทุกคนทุกท่านนะครับที่มา อยู่ที่ลานองค์พระปู่นะครับมา ทำพิธี บายศรีสู่ขวัญ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีอีสานเรานะครับ เดี๋ยวลุงก็จะเดินทางไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อนไอ้จ๊ะ
เออพระก็นะคะ
อภินวัฒน์ ครับ
นะคะก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะคะแอดบุญญาภานะคะ
ครับ
พระก็นะคะ กลับวัดนะคะ เพราะว่านะคะ พระก็ไม่ได้
ครับ
แยกย้ายนะ อ่า คุณแม่ก็มา
อ่ะนะครับพวกเรานะครับช่วยกันเก็บโต๊ะเนาะเก็บเก้าอี้เก็บขันนะครับเอาน้ำไปเทนะครับ อ่ะ นะครับข้าวต้มของใครไม่รู้กินได้นะครับ
กินได้ค่ะ
ใส่บาตรเก็บครับเก็บ
มันยูทูบเบอร์มันเหลือ
อ่า เรียงไว้ตรงนี้ก่อนครับตรงนี้เห็นไหมครับเรียง เรียงไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะได้จัดโต๊ะนะครับจะทำพิธี นะครับแปดโมงกว่าๆนะครับพ่อพราหมณ์จะเดินทางมาถึง นะครับ เก้าอี้เดี๋ยวโต๊ะเราจัด เดี๋ยวช่วยกันจัดโต๊ะนะครับที่จะวางใบสีด้วยนะครับ มาต่อกันแล้วใช่ไหม นะครับขอผู้ที่มีความแข็งแรงนะครับสี่ท่านด้วยกัน นะครับถ้าเป็นผู้ชายจะยิ่งดีนะครับผู้ชายที่มีความแข็งแรงโอ้ทำไม ไม่เราแรงจัง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเขาเปิดตัวไหน เดี๋ยวต้องยกพร้อมกันสี่คนนะครับ โต๊ะโน้นโต๊ะใบสีครับเดี๋ยวมาวาง มาวางตรงกลางตรงนี้ มาถึงแล้วครับคนไกลจากกกตูมกกอกมาถึงแล้วนะครับ เก็บ มาสี่คนน่ะดีแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับสุภาพบุรุษครับ ใครรู้ว่าเป็นสุภาพบุรุษขอเชิญทางนี้นะครับ นั่นแหละสุภาพสตรีโอ้โหให้สุภาพบุรุษเถอะ โอ้ย มาแล้วนะครับไม่ทันแล้วนะครับ ทางนี้แหละครับทางนี้ทางนี้ทางนี้เออนะครับตรงนี้ นี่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 ชิดๆหน่อยกลางๆนี่ครับอ่าตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับสวยมากเวลาภาพจับมาจะสวย ครับ ต้องขอบคุณทีม แม่บ้านสรศรีนะครับ มาเตรียมไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวาน
มิ้นแบ่งใครบ้าง มิ้นแบ่ง มิ้นแบ่งป้าแอนไหมแบ่งป้าแอนไหม แบ่ง โอ้ไม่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 มันเป็นลูกเกด ป้าแบ่งป้าแอนไหมป้าแอนแบ่ง อันนี้ป้าแอนกินได้
นะครับอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับ ผมไม่รู้สื่อมวลชนนะครับจะมากี่ช่องด้วยกัน แล้วก็
นี่นะคะ
นะครับเดี๋ยวลุงพลนะครับจะให้สัมภาษณ์ทีเดียวหลังจากเสร็จพิธี นะครับบายสีสู่ขวัญ นะครับและกิจกรรมหนึ่งที่จะต้องบอกกันนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาเจอกันใหม่คลิป
ยังไม่แปดโมงเรายังไง
พิธีกอดให้กำลังใจ
หน้าสวัสดีค่ะ